สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับ คลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับ หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนายน สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนหรือ ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ยมีเรื่องราวและมีสตอรี่ใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมและรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้ ดาวประจำตัวของคุณถือว่าให้คุณ หรือว่าส่งผลดีต่อตัวของคุณทำให้คุณรู้สึกว่า Active Action มากยิ่งขึ้น ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อยากจะทำอะไร อยากจะไปไหน หรืออยากจะรีแลกซ์อะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ตัวของคุณแล้ว เพราะว่าตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรในเรือนชะตาที่ดี แล้วก็เดินในเรือนชะตาที่เหมาะสมด้วย ฉะนั้นคุณจะทำอะไรในช่วงนี้คุณ Active Action ไปเลย จากก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรก็แล้วแต่ติดนู่นติดนี่ติดขัดอยู่ตลอดเวลา แต่ณวันนี้หรือเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณสามารถที่จะเดินหน้าทำในสิ่งที่คุณต้องการ ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ มีโอกาสที่ทำแล้วมันเป็นเรื่องดี มันเป็นเรื่องบวก โอกาสทำแล้วมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ หรือมันเป็นเรื่องของงาน ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คุณอาจจะมีไอเดียในการทำงานหลากหลายอย่างเลยทีเดียว แล้วงานที่คุณทำไม่ใช่งานที่คุณทำเพียงแค่จ็อบเดียว หรือทำเพียงแค่หน้าที่เดียว คุณอาจจะทำหน้าที่หลายหน้าที่ หรืออาจจะทำงานประจำ และอาจจะมีงานเสริม งานฟรีแลนซ์ งานอิสระที่มีช่องทางในเรื่องของรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง ตอนนี้คุณมีไอเดียอะไรก็แล้วแต่คุณทำไปเลยนะครับ โอกาสที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จ หรือโอกาสที่ทำแล้วมันได้เงินได้ทรัพย์นะครับ หรือมีช่องทางที่มันดีกว่าจากสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้นะครับ บางทีโรคระบาดโควิด สิบเก้า มันอาจจะทำให้เราต้องพยายามปรับตัว หรือพยายามทำอะไรที่เป็น social distancing ทำอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมจากจุดหนึ่งที่เราอยู่แล้วก็เรารู้สึกว่า happy กับมันอยู่กับมันได้แล้วแต่ณวันนี้เราต้องคิดใหม่ว่าบางทีชีวิตของเรามันอาจจะไม่แน่นอนนะครับฉะนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของงานอยากจะทำงานนู้นอยากจะทำงานนี้อยากจะทำอะไรเพื่อจะต่อยอดแล้วก็เพื่อจะเสริมรายได้เข้ามาในบัญชีคุณในกระเป๋าคุณคุณทำไปเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและอย่างที่บอกดวงการงานของคุณตอนนี้มันเหมือนต้องทำงานหลายอย่างทำงานหลายหน้าที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพถือว่าเป็นเรื่องที่ดีผมพยายามบอกกับลูกค้าของผมอยู่เสมอว่า ใครก็แล้วแต่ทำงานเพียงแค่อาชีพเดียวเนี่ยเหมือนกับดักชีวิตถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเราไม่สามารถที่จะมีช่องทางและมีรายได้จากช่องทางอื่นๆเลยกว่าเราจะปรับเนื้อปรับตัวบางทีมันก็สายเกินไปบางทีบางคนนะครับอายุอาจจะมากไฟหมดและที่สำคัญบางทีทุนไม่เหลือแล้วฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยังแข็งแรงอยู่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวหรือวัยกลางคนยังพอที่จะมีกำลังพอที่จะมีทุนอยู่บ้างลองหาช่องทางในการสร้างรายได้เสริมหรือช่องทางในการทำอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเพื่อเป็นอาชีพสำรองไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณและคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าคุณจะริเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะเป็นเรื่องบวกมันน่าจะเป็นเรื่องดีและมันทำให้คุณในช่วงเนี้ยในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเดินทางอยู่ตลอดเวลาสื่อสารอยู่ตลอดเวลาไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลาอาจจะมี connection อาจจะมีจุดหมายอาจจะมีเป้าหมายอาจจะมี การที่เราจะต้องทำอะไรเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเติบโตและมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเราได้โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจในเรื่องของอาชีพเดินหน้าแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้ก็ต้องมาโฟกัสสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้หรือตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี้ตำแหน่งการเงินดีไหมผมมั่นใจว่าดีนะคุณมีโอกาสที่จะหาเงินมีโอกาสที่จะได้เงินแน่นอนชัวร์แต่ว่าปัญหาการเงินของคุณเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าพอได้มาแล้วจะเก็บจะรักษาเอาไว้ได้มันมีเหตุครับมันมีเหตุมีเรื่องมีเอ่อเรื่องเฉพาะกิจมีเรื่องที่เราจะต้องจ่ายประจำมีเอ่อค่าเลี้ยงดูครอบครัวมีเอ่อหนี้สินนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตต่างๆฉะนั้นการที่คุณมีโอกาสที่จะได้มาในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้ Follow ได้มีได้มีเงินหมุนเวียนไหลมาเข้ามาแต่พอจะเก็บมันก็ต้องมีเรื่องจ่ายเรื่องเสียออกไปอยู่ตลอดเวลาปัญหาการเงินของคุณเนี่ยมันสะสมเรื้อรังหนักๆเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วและมันยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้หนีหายนะครับมันยังเป็นแบบนี้อยู่ไปจนถึงช่วงประมาณกันยายนฉะนั้นคุณต้องวางแผนการเงินวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีมิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะต้องมานั่งเครียดนั่งปวดหัวนั่งกู้หนี้ยืมสินนั่งขอ โอ ดี Bank นะครับไป วางของหรือวางทรัพย์สินจำนำจำนองอะไรก็แล้วแต่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ต่อตัวคุณฉะนั้นวันนี้เราอาจจะต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเลยอย่างที่ผมบอกถ้าคุณดูคลิปของผมหรือเอ่อได้ดูดวงส่วนตัวกับผมแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี้ยตำแหน่งการเงินมีแต่ไหลมีแต่จ่ายมีแต่เสียมีแต่ออกอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นปัญหาการเงินคุณจะต้องวางแผนให้ดีเพราะมันเหลือระยะเวลา รวมเดือนนี้ด้วยก็ประมาณราวๆสามเดือนเศษฉะนั้นคุณอาจจะต้องเอ่อวางแผนให้ละเอียดให้รอบคอบอันไหนมีความจำเป็นใช้จ่ายก่อนหลังคุณก็บริหารไปนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดจะได้ไม่มีปัญหาที่จะต้องมานั่งเครียดหรือว่านั่งกังวลใจแต่อย่างใดนะครับก็ ให้กำลังใจในการแก้ไขปัญหาในช่วงนี้นะครับพอโฟกัสในเรื่องการเงินไปแล้วเรามาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคู่ชีวิตอยู่แล้วนะครับตำแหน่งความรักของคุณไม่เสียหายถือว่าในช่วงนี้ร่วมมือร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันถือว่ามาลงตัวในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนทำธุรกิจอะไรในธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หรือถ้ามันมีการลงทุนก่อนหน้านี้ไปแล้วแต่แฟนคุณคู่คุณตอนนี้อาจจะ เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเข้ามาช่วยเหลือคุณได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นถือว่าความรักของคุณในช่วงนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยถือว่าความรักของคุณไม่น่าจะกังวลไม่น่าจะวิตกหรือว่าไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหาการขัดแย้งกันการทะเลาะกันการหย่าร้างกันนะครับการตบตีกันช่วงนี้คิดว่าไม่น่าจะมีถือว่าความรักของคุณตอนนี้ไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นศึกษาเพิ่งเจอเพิ่งคุยเพิ่งพบเพิ่งเปิดใจตอนนี้มันเหมือนว่าคุณสามารถทำคะแนน ให้แฟนคุณให้คู่ของคุณให้คุณที่คุณโฟกัสเนี่ยได้รู้ว่าคุณมีความรู้สึกกับแฟนคุณกับคู่คุณอย่างไรบ้างคุณสามารถทำโน่นทำนี่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องบวกแฟนคุณคู่คุณอาจจะได้เห็นความตั้งใจของคุณนะครับเห็นความปรารถนาดีของคุณเห็นความรู้สึกของคุณเห็นความตั้งใจของคุณที่คุณทำเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเออคุณโฟกัสที่ตัวเขา แน่นอนเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับเขาไม่ได้มาแบบประเภทหมาหยอกไก่เขาเข้ามาแบบจริงๆจังๆฉะนั้นถ้าคุณเห็น story ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณสามารถเปิดใจรับได้เลยเพราะในช่วงนี้ถือว่าการเปิดใจการศึกษากันหรือว่าการที่จะสร้างคะแนนให้เห็นซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะครับก็ขอฝากเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้เรื่องญาติผู้ใหญ่คงไม่น่าจะกังวลใจแต่อย่างใดเพราะตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ยังโอเคอยู่ยังเดินปกติอยู่ยังไม่น่ามีปัญหาเช่นเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุต่างๆอันนี้ไม่มีแต่อาจจะต้องช่วยเหลือในเรื่องการเงินการทองให้กับคนในเครือญาติเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเอ่อที่เราจะต้องหนักอกหนักใจแต่อย่างใดมันเหมือนเป็นความกตัญญูฮะเราเอ่อเกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงดูผู้มีอุปการะนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติฉะนั้นเรื่องของญาติไม่น่ามีปัญหาส่วนเรื่องของโชคลาภความสำเร็จอันนี้โอกาสที่คุณจะได้โชคลาภและความสำเร็จมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ผมมองอยู่ สองถึงสาม ทางเลือกนะครับหนึ่งคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินจากคนที่อยู่ไกลๆจะอยู่ต่างจังหวัดหรือจะอยู่ต่างประเทศเป็นไปได้หมดเลยคุณมีโอกาสที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือขอหยิบขอยืมก็สามารถที่จะได้มาอย่างแน่นอนหรืออาจจะได้จากการเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชคยังไงอ่ะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ได้หรือช่องทางที่สามอาจจะมีการขายทรัพย์เช่นขายที่ขายตึกขายคอนโดขายรถขายหุ้นก็แล้วแต่คือในช่วงนี้ตำแหน่งของโชคลาภถือว่าให้คุณนะครับไม่ใช่เรือนชะตาที่ตกเรือนเสียแต่เผอิญดาวโชคลาภอาจจะให้คุณไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยฉะนั้นคุณอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ยังถือว่าได้อยู่ก็ลองดูว่า หนึ่ง สอง สาม ที่ผมบอกช่องทางแต่ละช่องทางเนี่ยโอกาสที่จะได้มาไหมครับนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้ปัญหาเรื่องสุขภาพผมไม่ค่อยกังวลใจนะครับยังแข็งแรงอยู่แต่ให้ระวังปัญหาเอวปัญหาบ่าหลังปัญหาโรคตับโรคไตอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยสุขภาพของคุณยังโอเคอุบัติเหตุการเจ็บไข้ได้ป่วยการทะเลาะวิวาทยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงนี้แน่นอน confirm นะครับเอาละท้ายนี้แล้วท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะให้กำลังใจสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีหรือถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ภูมิ แอสโต ห้าเก้า เดี๋ยวยังไงไปดูตอนต้นที่ผมได้ลงไว้นะครับไปรันดูนะครับก็จะเห็นนะครับเอาละท้ายนี้แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกับผมใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ